ladies and gentlemen warmly welcome Miss Universe Thailand content 2023 see shit macha you พอม่พี่น้องก้ผ่อนแกนสบายดีบ่าจ้าจริงๆแล้วสิริปเป็นคนที่ที่อายมากแล้วก็แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ในการที่จะพูดกับให้กับคนหลายๆคนให้กับเป็นรู้สึกตื่นเต้นค่ะขอโทษด้วยนะคะขอกกำลังใจได้ไหม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านก่อนดีกว่าขอขอบคุณสปอนเซอร์ทางภาครารเละเอกชนทุกทุกท่านที่ทําให้งานทั้งปีที่แล้วและว,วันนี้เกิดขึ้นขอขอบคุณมากๆค่ะอีกอย่างนึ่งเลยก็คือการที่สิริได้มาทํางานให้จังหวัดขอนแกน่นก็ต้องขอบคุณจังหวัดขอนแกน่นอนยัอ่านอะ ขอบคุณการท่องเที่ยวขอนแก่นและไม์ค่ะขอบคุณสภากาชาติค่ะสมาคมผ้าไหมและกส็สมาคมสตรีของจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะขอขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เปิดโอกาสให้สิริได้มาเรียนที่นี่และได้มาทำหน้าที่ให้กับจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยที่รับสิริเข้ามาเป็นสิทธิคนหนึ่งโอเคอันนี้ทราบซึบ้งแล้วขอบคุณแม่ติ๋วที่ทำให้สิริทำให้สิริเติบโตสอนให้สิริได้เป็นคนที่รตระหนักอก่นรักได้ขนาดนี้ขอบคุณลุงแจ๊ หลานคนนี้มาโดยเสมอมาโดยตลอดขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ออฟตั้งวันนี้ที่มาชมด้วยนะคะโอเคต่อไปก็เป็นเวทีของพอนแกน่นขทงคุณซีนีคนสวยของเราที่ ได้จัดเวทีนี้ขึ้นแล้วก็ให้สิริได้มาเป็นตัวแทนของจังหวัดขอนแก่นในปี2 0 2 3คุณแม่บอกด้วยค่ะและก็ที่ขาดไ,ได้ได้เลยก็คือคุณเอเมูอยู่เบื้องหลังทุกๆอย่างของการประกวดเวทีนี้เกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่มีคุณเอมและทีมจังหวัดขอนแก่นค่ะโอเคอันนี้จะเป็นทีมงานแล้วนะคะพี่เอพูดว่าและพี่เมพูดว่า พี่ชายพี่ออฟรุ่งท่านพีน่ที่คอยสมอัมผัสสิริชุดแพรสอะไรอะเยอะม,มากเลยค่ะพ่อไอซ์พี่บีพี่คอยเอ็นดูสิลีมาโดยตลอดโอเคต,ตอนนี้ก็จะมียัคเสิก็จะมีแม่บวยบีแม,ม นะมีแมโกมีพี่แม็กพี่โอกแอมพี่แดนดีไซเนอร์พี่แชมเปญเมคอัพพี่น้ำตาลเมคอัพโอเคแล้วก็มีพี่หนูดำที่คอยทำให้สิริสามารถที่จะกล้าที่จะออกมาพูดในที่สาธารณะได้ขนาดนี้ทุกๆอย่างจะเป็นสิริไม่ได้เลยถ้าขาดกำลังใจจากคนขอนแก่นปีที่แล้วเป็นทีแรกที่จับ จัดระดับแบบจังหวัดและจังหวัดขอนแก่นก็เป็นเจ้าภาพด้วยขอขอบคุณในความเป็นในความสามาัคคีและความเป็นจังหวัดขอนแก่นที่ทําให้ประเทศไทยและลูกได้รับรู้ว่าจังหวัดขอนแก่นมีดีอย่างไรยิ่งใหญ่มากแค่ไหนขอบคุณมากค่ะทั้งหมดนี้คือความรู้สึกจับใจของเธอนะคะ มิชชันนีวัไทยแลนด์ขอนก่น2023และเธอจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไปขอ,อนแก่นรักเธอค่ะสิริชินนาชาประยุนสิริค่ะอันนี้คือการอำลาตำแหน่งของเธอในค่ำคืนนี้จะส่งต่อให้กับสาวงามคนต่อไปที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดขอ,อนแก่นประกวด m i ชช i นนีเวสไ a ยแลนด2024ต่อไปค่ะ